สวัสดีครับท่านผู้ฟังดูยังที่เคารพ วันนี้ดูยังเรื่องเล่ามีเรื่องราวประสบการณ์เผชิญหน้าพญานาคราชมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังกันครับ ซึ่งเรื่องราวต่อไปนี้หยิบยกมาจากหนังสือตำนานพญานาคที่เขียนโดยเฒ่าวายุ สำหรับประสบการณ์เผชิญหน้าพญานาคราชนั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเมื่อประมาณ 2542 ที่ถ้ำเขากบอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ซึ่งผู้ที่ได้ไปสัมผัสเรื่องนี้มาก็คือผู้เขียนเองและคณะซึ่งติดตามพระธุดงค์กลุ่มหนึ่งขึ้นไปพักค้างที่ถ้ำเขากบแห่งนี้ และก็พบเจอกับเรื่องราวที่แปลกประหลาดเหนือธรรมชาติที่นี่ ซึ่งนั่นก็คือพญานาคราชครับ ดังจะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังณบัดนี้ สถานที่ตั้งของถ้ำเขากบนั้นอยู่ภายในพื้นที่ของศูนย์ควบคุมปศุสัตว์กระทรวงเกษตร ที่มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่โรงปูนซีเมนต์ไทย ซึ่งสาเหตุแห่งการที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำเขากบนั้นก็เพราะว่า ในอดีตว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่หลวงพ่อกบแห่งสำนักสงฆ์ถ้ำเขาสาลิกา จังหวัดลพบุรี ท่านเคยเดินธุดงค์มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ระยะหนึ่ง และเป็นที่โจทย์ขานกันว่าถ้ำเขากบนั้นเป็นดินแดนอาถรรพ์เหมาะแก่การค้นหาและการเข้าไปปฏิบัติธรรมของพระธุดงค์เป็นอย่างยิ่งครับ เพราะเงียบสงบและชุกชุมไปด้วยงูนานาชนิดทั้งที่มีพิษและไม่มีพิษ การที่จะเข้าไปที่ถ้ำเขากบได้นั้นจะต้องขับรถผ่านเข้าไปในศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ที่อยู่ภายในศูนย์ควบคุมสัตว์และแจ้งความประสงค์ต่อเจ้าหน้าที่ว่าจะขอไปที่ถ้ำซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์ด้วยน้ำใจไมตรีเป็นอย่างดีจากเจ้าหน้าที่เหล่านั้น และเมื่อขับรถผ่านเข้ามาแล้วก็จะต้องวนออกมาเข้าไปด้านหลังเขากบเพื่อจอดรถไว้ที่ข้างล่าง แล้วก็เดินเท้าไต่เขาขึ้นไปข้างบน ระยะทางจากพื้นล่างถึงยอดเขาประมาณ4 กิโลเมตรกว่า ระหว่างสองฟากข้างทางนั้น ก็จะมีต้นไผ่ขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด และก็มีพืชสมุนไพรนานาชนิดอยู่มากมาย เช่นสบู่เลือด กระดูกเสือโคร่ง ต้นอ้อยสามส่วน ชะเอม เถาวัลย์เปรียง รางจืด เสน่ห์จันขาว เสน่ห์จันแดง ระยะทางที่ขึ้นค่อนข้างไกล เพราะโขดหินและความชันเวลาขึ้นเขาบางจุดนั้น ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการปีนป่าย เพราะว่าบางที่ต้นหญ้าที่เป็นนั้นมันขึ้นรกปกคลุมดูเหมือนว่าอยู่บนพื้นผิวดิน แต่หากไม่ระวังก้าวเท้าย่ำลงไป มีหวังกลายเป็นผีเฝ้าที่หน้าปากทางขึ้นถ้ำอย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นโพรงหินและลึกมากด้วย ดีไม่ดีถ้าหล่นเข้าไปในรังงูจงอางแล้วก็มีหวังเป็นอาหารอันโอชะของพวกงูอย่างแน่นอน ยิ่งถ้าหากขึ้นไปบนเขาในตอนหน้าฝนด้วยแล้ว ยิ่งอันตรายมาก เพราะทางเดินจะลื่นมาก และเป็นดินภูเขาที่เปียกน้ำนั้น ลองได้เหยียบลงไป มีหวังติดหนึบแน่นหนาเป็นโคลนหนาเตอะเลยทีเดียวครับ ที่เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังถึงสภาพเขากบนั้น ก็เพื่อให้เห็นภาพว่าสภาพป่าสองข้างทางนั้นเหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นถิ่นที่อยู่ของงูนานาชนิด อันเป็นบริวารของพญานาคราช และคณะของพวกเราก็ได้เจอกันมาจริงๆด้วยสิ เอาไว้พาท่านขึ้นไปในถ้ำก่อน แล้วจะเล่าให้ฟังว่ามันน่ากลัวขนาดไหนครับ ตอนนี้พวกเราต่างพากันรีบเดินด้วยความเร่งรีบ เพราะฝนฟ้าเริ่มคะนองแล้ว และถ้าขืนฝนตกลงมาระหว่างทาง มีหวังนอนกอดข้าวลิงกันกลางป่าแน่ๆ แต่ที่สำคัญถ้าฝนตกฟ้าก็มืดเร็ว เพราะอยู่ในป่าในเขา แล้วยุงป่าก็ชุกชุม ไข้ป่าก็จะถามหา แต่ที่แน่ๆ พวกเรากลัวงูและผีป่ามากกว่าครับ คณะของเราเดินตามหลังพระธุดงค์ที่ท่านแต่ละรูปนั้นก้าวเดินด้วยความรวดเร็วเหมือนไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อยเลย แต่คณะของผู้เขียนหยุดพักข้างทางไม่ต่ำกว่า5 ครั้ง และในที่สุดพวกเราก็ขึ้นมาถึงยอดเขากบกันจนได้ครับ ดีใจสุดๆที่จะได้พักเหนื่อยกันเสียที เพราะข้างบนยอดเขานั้นมีศาลาหลังเล็กไว้ให้นั่งพักกันด้วย แถมมีป้ายบอกไว้อีกว่าพวกพี่ๆทหารม้าสระบุรีเคยขึ้นมาเที่ยวแล้วสร้างไว้ให้เป็นที่พักสงฆ์แม้ว่าจะสร้างด้วยไม้ไผ่แต่ก็ดูแข็งแรงดีครับ ส่วนคณะพระธุดงค์ท่านได้เดินเลยเข้าไปในถ้ำก่อน พอพวกเราหายเหนื่อยก็เดินตามเข้าไป แล้วก็ต้องตะลึงกับความสวยงามของบรรยากาศภายในถ้ำครับ เพราะว่าหินงอกหินย้อยดูสวยงามมาก มีหินแปลกประหลาดเยอะมาก เป็นรูปจระเข้ก็มี เป็นรูปเต่าก็มี และที่น่าสนใจก็ตรงมีหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง พิจารณาดูแล้วรูปร่างเหมือนผู้หญิงกำลังนั่งทำงานอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งดูไม่ออก แต่ที่แน่ๆนั้น เห็นเป็นรูปร่างผู้หญิงแน่นอนครับ ลักษณะนั่งพับเพียบอยู่ติดกับผนังถ้ำด้านใน เลยห้องโถงเข้าไปประมาณ 20 เมตรเห็นจะได้ มัวชมอะไรเพลินอยู่ ก็ได้ยินเสียงพระท่านบอกให้ช่วยกันไปเก็บฟืนเข้ามาไว้ในถ้ำให้เยอะๆหน่อย เพราะจะอยู่กันอย่างน้อยก็ 3-4 วัน จะได้ก่อไฟไว้ป้องกันความหนาวและไล่แมลง ที่สำคัญจะได้ต้มน้ำร้อนสำหรับชงชากาแฟได้ และแล้วคืนนั้นเราก็นอนหลับไปด้วยความเพลียครับ โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งเช้า คณะหลวงพ่อและหลวงพี่พระธุดงค์ท่านเดินลงเขาไปเพื่อบิณฑบาตที่ข้างล่างแล้วคงเหลือแต่พวกเราที่ยังคงง่วนอยู่กับความอยากรู้อยากเห็นสิ่งต่างๆภายในถ้ำหลังจากที่พวกเราดื่มกาแฟกันแล้วก็ออกเดินสำรวจภายในถ้ำกันอย่างเพลิดเพลินเดินเข้าไปถ้ำโน้นออกถ้ำนี้เรื่อยไป เพราะบริเวณภายในถ้ำนั้นทะลุถึงกันเป็นถ้ำเล็กถ้ำน้อยได้ถึง4ถ้ำ และก็ได้ส่องไฟดูหินประหลาดลักษณะเป็นวุ้นๆคล้ายกับยืดหยุ่นได้ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆเพราะกลัวอาถรรพ์จึงเดินผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็เจอทางน้ำเล็กๆที่มีอยู่ภายในถ้ำนั้นเป็นทางยาวคดเคี้ยวไม่รู้ว่าไปสิ้นสุดอยู่ที่ตรงไหน เสียงเพื่อนร้องเตือนให้กลับออกไปก่อนเพราะตอนนี้ก็ใกล้จะ 11 โมงเช้าแล้วพวกเราจึงได้รีบเดินย้อนกลับมาที่หน้าถ้ำ เห็นหลวงพ่อและหลวงพี่ท่านนั่งสนทนากันอยู่พอท่านเห็นพวกเราท่านก็ชี้บอกให้ไปหาข้าวกินกันท่านแบ่งไว้ให้แล้ว ตกลงคืนนั้นพวกเราก็ได้นอนกันในถ้ำอีกคืนโดยอยู่ห่างจากจุดที่หลวงพ่อหลวงพี่ท่านพักเพราะท่านนั่งสมาธิกันครับ คราวนี้เราตื่นกันแต่เช้าตรู่ เพื่อต้มน้ำชงชาและกาแฟถวายพระกัน และก็นั่งคุยฟังธรรมกับท่านไปด้วย พอรุ่งเช้าท่านก็ไปบิณฑบาตเหมือนเมื่อวาน พวกเราก็พากันเดินเล่นเหมือนเคยแต่วันนี้ไม่ได้ลงไปในถ้ำเพราะกลัวว่าจะเลยเวลาเหมือนเมื่อวานอีกเดี๋ยวไม่ทันเวลาที่หลวงพ่อและคณะของท่านจะกลับมาเพื่อท่านจะเรียกใช้พวกเรา พอตอนสายๆท่านก็พากันเดินขึ้นมาพร้อมกับนำอาหารมาให้ เมื่อพวกเรากินข้าวกันเสร็จแล้วท่านก็บอกว่า มาป่ามาเขาอย่ามัวแต่เที่ยวเลยมาฝึกสมาธิดีกว่า ว่าแล้วท่านก็บอกว่ากินอิ่มแล้วควรนอนพักผ่อนเอาแรงก่อน เดี๋ยวตอนบ่ายๆจึงจะนำนั่งสมาธิไปจนเย็น แล้วบางทีคืนนี้อาจจะนั่งกันทั้งคืนเพื่อฝึกความอดทนถ้าใครสนใจก็ไปพักผ่อนเอาแรงเสีย แต่ว่าคณะของท่านนั้นเดินจงกรมบ้างนั่งสมาธิบ้างส่วนหลวงพ่อผู้เป็นหัวหน้าคณะท่านแยกไปนั่งภาวนาในถ้ำด้านใน และวันนี้แหละครับก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เมื่อประมาณเวลาบ่าย 2 โมงกว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงเดินมาจากตรงไหนใส่หมวกสานปิดหน้าเดินถือกาแฟกระป๋องมา1ถุง แล้วก็มาหยุดกราบที่หลวงพี่องค์หนึ่ง ซึ่งท่านแยกมานั่งสมาธิอยู่ตรงโขดหินกลางถ้ำเพียงลำพังรูปเดียว แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดโดยไม่เงยหน้าและไม่ยอมถอดหมวกด้วยครับเธอพูดว่าพวกท่านมานั่งสมาธิกันทำไมที่นี่ นั่งแล้วได้เห็นอะไรไหมแล้วรู้หรือไม่เจ้าคะว่าที่ตรงนี้มีพญานาคเฝ้าอยู่2ตน เพราะว่าถ้าลงตรงไปตรงปล่องนี้เธอว่าก็พลางชี้มือไปให้ดูที่โขดหินซึ่งพอถัดโขดหินนี้ไปก็จะกลายเป็นปล่องลึกมากเรียกได้ว่าถ้าใครตกลงไปก็ตายแน่ๆครับเพราะดูจากความชันแล้วมีหวังไม่รอด เล่นเอาพวกเราเริ่มขนลุกแล้ว ก็น้ำเสียงเธอเย็นๆแปลกๆแปลงๆยังไงพี่กลก็ไม่รู้ครับ เธอว่าทางตรงปล่องนี้ข้างใต้นั้นเป็นโพรงถ้ำเลยไปถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในแม่น้ำป่าสักมีพญานาคหลายตนเฝ้าสมบัติอยู่ แต่ที่นี่มีเฝ้าแค่2ตนเท่านั้นและดุด้วยพวกท่านไม่กลัวหรอกหรือเจ้าคะ หลวงพ่อก็นิ่งเงียบอยู่แล้วเธอก็ประเคนกาแฟให้ทำให้หลวงพี่ท่านต้องรีบหาผ้ามารับประเคนของ แล้วเธอก็พูดต่อว่าไม่ทราบว่าคณะของท่านนั่งสมาธิแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างแต่อีฉันมันแปลกนะเจ้าคะ นั่งมาตั้งนานไม่เห็นกระดูกมันจะติดกันเลยสักที ลาละเจ้าค่ะไม่อยากรบกวนเวลาแล้วเธอก็ก้มลงกราบพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองหลวงพี่องค์ที่เธอคุยด้วย เล่นเอาหลวงพี่ท่านเป็นลมสลบไปเลยครับ พวกเราก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พวกเราก็มองตามผู้หญิงคนนั้นว่าเธอเดินไปทางไหนแต่สิ่งที่เห็นเล่นเอาพวกเราแทบสลบเพราะเธอเดินลงไปที่ปล่องถ้ำซึ่งเมื่อสักครู่เธอเพิ่งจะชี้ให้หลวงพี่ดูว่าเป็นทางลงไปยังถิ่นของพญานาค แต่อาการเดินของเธอลอยไปครับเรียกว่าเท้าของเธอไม่ติดพื้น และการที่เดินลอยไปยังปล่องนั้นยังน่าขนลุกน้อยกว่าการที่อยู่ๆร่างของเธอก็หายวับไปต่อหน้าทุกคนครับและอาการตกใจยังไม่หายดีก็ต้องตะลึงอีกรอบเมื่องูตัวใหญ่มากมีหงอนด้วยเลื้อยขึ้นมาจากปล่องนั้นแถมยังตาแดงยังกับแสงไฟลำตัวเป็นสีรุ้งเลื่อมพราย เลื้อยขึ้นมาแล้วก็นอนขดอยู่อย่างนั้นไม่ยอมขยับไปไหนเลย เหมือนกับจะข่มขู่ให้กลัวหรือจะลองใจยังไงอย่างนั้นแหละครับ จนในที่สุดหลวงพ่อและพระทุกองค์ก็นั่งลงสวดมนต์และแผ่เมตตาให้ก็ยังไม่ยอมขยับไปไหนอีกหลวงพ่อท่านก็เลยเข้าสมาธิดูอยู่ประมาณ30นาทีแล้วท่านก็กล่าวว่า เมื่อเห็นว่าเป็นการรบกวน อาตมาและคณะก็จะกลับลงไปในวันนี้เลยไม่อยู่ให้พวกท่านเป็นกังวลใจแล้ว แต่งูหงอนตัวนั้นก็ยังคงนอนสงบมองดูพวกเราอยู่ จนกระทั่งทุกๆคนเก็บของเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางลงมาเป็นเวลาเกือบ4ชั่วโมง เย็นแล้ว พวกเราจึงพาคณะพระธุดงค์ไปขออาศัยวัดใกล้ๆกับเขากบพักค้างคืนก่อน โดยจะออกเดินทางกันในตอนเช้า ระหว่างนั้นก็ถามหลวงพี่องค์ที่สลบว่าเกิดอะไรขึ้น หลวงพี่ท่านก็ตอบว่าตอนที่ผู้หญิงคนนั้นมองมาตรงลูกตานั้นมันกลวงโบไม่มีตาเลยดำมืดสนิทเหมือนผียังไงอย่างนั้น หลวงพ่อท่านก็บอกว่าไม่ใช่ผีหรอกพญานาค เขาใช้ฤทธิ์แปลงกายมา และที่เขาไล่เรานั้นเพราะเป็นช่วงที่พวกเขากำลังกกไข่อยู่ ซึ่งมีอยู่หลายตนทีเดียว และเกรงว่าพวกโยมนั่นแหละจะซุกซนไปทำให้ไข่ของพวกเธอเสียหาย เพราะเขาฟ้องหลวงพ่อในสมาธิว่าเห็นไปสนกันในถ้ำและทำท่าจะไปหยิบจับเหล็กไหลโดยไม่ใช่หรือ ผมจึงบอกว่าเปล่านะครับ เพียงแต่ดูเฉยๆ แต่เจ้าเพื่อนตัวแสบรีบออกมายอมรับผิด เพราะคิดว่าหลวงพ่อท่านต้องรู้แน่ๆ ว่ามันกำลังคิดจะเอามีดตัดเหล็กไหล แต่ทำได้แค่คิด เพราะแค่เอามือไปแตะเหล็กไหลก็หนีหายไปแล้ว หลวงพ่อบอกว่ายังมีอีก เขาบอกว่ามีคนเอามือไปลูบหน้าอกหินที่เป็นรูปผู้หญิงด้วย เขาโกรธมากนะ เพราะนั่นน่ะบริวารของเขาทำอะไรไม่รู้เรื่องเลย และหลังจากนั้นมาผมและทีมเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ย่างกรายไปที่ถ้ำเขากบอีกเลย คงเหลือไว้แต่ความทรงจำว่าครั้งหนึ่งนั้น เราได้มีโอกาสพบเจอพญานาคราชตัวจริงเหมือนกัน แม้บรรยากาศแรกพบนั้นเล่นเอาเสียวสันหลังไปหลายวันก็ตาม แต่อย่างน้อยก็คุยได้เต็มปากว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ได้พบเจอเรื่องราวที่นอกเหตุเหนือผลมาแล้ว และนั่นก็คือเรื่องราวประสบการณ์เผชิญหน้าพญานาคราชครับ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พวกเราทีมงานดูยังด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ